ฟังเพลิน หนูเจ้าเล่ห์กับกบโง่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กลางป่าที่มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยกันอยู่อย่างสงบสุข มีเจ้าหนูพเนจรตัวหนึ่งกำลังเดินหาอาหารด้วยความหิวโหย มันเดินไปเรื่อยๆ จนเจอกับลำธารขนาดใหญ่
โอ้ย ทั้งเหนื่อยทั้งหิว โถเอ้ย ทำไมแถวเนี้ยมันไม่มีอะไรให้ข้ากินบ้างเลย เฮ้ย เห็นทีข้าจะต้องข้ามไปป่าฝั่งกระโนนซะแล้ว ว่าแต่ว่าเราจะข้ามลำธารนี้ไปได้อย่างไรเนี่ย ในเมื่อข้าว่ายน้ำไม่เป็น
เจ้าหนูนั่งพักและกล่าวตัดพ้อกับตัวเอง ในขณะที่เจ้าหนูกำลังคิดแผนเพื่อจะข้ามไปหาอาหารที่ป่าฝั่งตรงข้ามอยู่นั้น สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นเจ้ากบตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ข้างๆลำธาร มันจึงเกิดความคิดชั่วร้ายวางแผนคิดกลอุบายเพื่อหลอกเจ้ากบให้พาไปส่งที่ป่าฝั่งตรงข้าม มันจึงรีบเดินไปหาเจ้ากบแล้วกล่าวว่า
โอ้ สวัสดี เจ้ากบสุดหล่อ <laughs> แหมเจ้าเนี่ย อยู่ในลำธารแห่งนี้มานานแล้วหรือยัง
เจ้าหนูกล่าวทักทายเจ้ากบด้วยความเป็นมิตร
อบใช่ใช่ข้าน่ะอยู่ในลำธารแห่งเนี้ยมาตั้งแต่เกิดเลยล่ะ แล้วเจ้าล่ะมาจากที่ไหนกันทำไมข้าถึงไม่คุ้นหน้าเจ้าเลยล่ะฮะ
เจ้ากบถามด้วยความสงสัย
อ๋อคือข้าน่ะเป็นนักเดินทาง และตอนเนี้ยข้ากำลังจะข้ามฝั่งไปฝั่งกระโนนเพื่อไปหาสมบัติอันล้ำค่า มันซ่อนอยู่ในป่าฝั่งตรงข้ามนั่นไง
เจ้าหนูเริ่มใช้กลอุบายเพื่อหลอกให้เจ้ากบไปส่งยังอีกฝั่งของลำธาร
โอ้อบอบจริงจริงเหรอท่านที่ป่าฝั่งตรงข้ามนั่นน่ะมันมีสมบัติจริงๆเหรออบอบ
เจ้ากบถามด้วยความตื่นเต้น
แหมจริงสิข้าน่ะออกเดินทางตามหาล่าสมบัติมาแล้วนับไม่ถ้วนทุกป่าทุกสารทิศเลยแล้วข้าจะโกหกท่านทำไมล่ะเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่มีความแค้นต่อกันข้าพูดจริงร้อยล้านพันหมื่นแสนเปอร์เซ็นต์เลย
เจ้าหนูกล่าวยืนยัน
อบอบถ้าอย่างนั้นน่ะงั้นข้าขอเดินทางไปกับท่านด้วยจะได้ไหมคือข้าอยู่แถวไหนมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นพวกสมบัติเพชรนินจินดาเลยข้าอยากจะเห็นพวกเพชรพลอยเป็นบุญตาสักครั้งในชีวิตอบอบอยากรู้ว่ามันจะแวววาวสวยงามขนาดไหนอบอบ
เจ้ากบขอร้องเจ้าหนูจอมเจ้าเล่ห์
อ๋อได้สิ <laughs> ได้เลยด้วยความยินดีเต็มใจแต่ว่ามีข้อแม้นะก็คือเจ้าจะต้องพาข้าเนี่ยว่ายน้ำข้ามลำธารนี้ไปให้ได้สักก่อนแล้วข้าถึงจะนำทางเจ้าไปดูสมบัติได้ <laughs>
เจ้าหนูกล่าวต่อรอง
โอ้โห อบอบคือข้าก็ตัวพอๆกับท่านนะแล้วข้าจะพาท่านว่ายน้ำข้ามฝั่งไปได้ยังไงกันนะอบอบลำพังตัวข้าเองเนี่ยก็ยังจะเอาตัวไม่รอดเลยอบ
เจ้ากบกล่าวตัดพ้อ
ไม่ต้องห่วงข้าฉลาดข้ามีวิธีเจ้าเนี่ยนะก็เอาเชือกมาผูกเท้าเจ้าให้ติดกับเท้าของข้าสิถึงข้าจะตัวใหญ่เท่าเจ้าแค่นี้เจ้าก็พาข้าข้ามน้ำได้โดยที่เจ้าไม่เหนื่อยแล้ว <laughs>
เจ้าหนูออกความคิดเห็น
โอ้จริงด้วยอ๋องั้นก็ได้โอเคลองดูนะอบอบแต่ว่าถ้าท่านเป็นอะไรขึ้นมาข้าไม่รับผิดชอบนะข้าไม่รับประกันนะอบอบ
เจ้ากบพูดดักคอไว้
โอเคเป็นอันว่าตกลงนะงั้นก็ไปกันเลย
หลังจากที่ตกลงกันเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ก็ใช้เชือกผูกติดที่เท้าของตัวเอง แล้วเจ้ากบก็เริ่มว่ายน้ำไปเรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณกลางลำธาร มันรู้สึกเหนื่อยล้าว่ายน้ำต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว จึงขอหยุดพักสักครู่หนึ่ง
อบคือข้าเหนื่อยอ่ะข้าขอหยุดพักหายใจสักครู่ก่อนนะเจ้าหนู อบถ้าว่ายต่อเนี่ยไม่ไหวแน่เหนื่อยเหลือเกิน ขอพักก่อนแป๊บหนึ่งนะ อบ
เจ้ากบกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้า แต่ทว่าไม่มีเสียงตอบรับจากเจ้าหนู มันจึงรีบหันหลังกลับไปดู ก็พบว่าเจ้าหนูจมน้ำตายเสียแล้ว เจ้ากบจึงรีบว่ายน้ำต่อเพื่อให้ถึงฝั่งตรงข้ามโดยเร็วที่สุด เพราะถ้าหากปล่อยไว้แบบนั้น ไม่นานร่างของเจ้าหนูจะยิ่งถ่วงให้มันจมน้ำลงไปด้วย แต่แล้วร่างของเจ้าหนูกลับค่อยๆลอยขึ้นจากน้ำ ในขณะเดียวกันก็มีเหยี่ยวตัวใหญ่กำลังบินออกหาอาหารอยู่ เมื่อมันเห็นร่างของเจ้าหนูลอยขึ้นมาเหนือน้ำ มันจึงบินโฉบร่างของเจ้าหนูลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อนำไปเป็นอาหารเย็น ซึ่งร่างของเจ้ากบผู้โชคร้ายก็พลอยติดร่างแหไปด้วย เพราะทั้งคู่ได้ใช้เชือกผูกเท้าติดกันเอาไว้ ทำให้เจ้ากบถูกเหยี่ยวจับกินเป็นอาหารไปด้วยนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเจ้าหนูใช้กลอุบายพยายามหลอกเจ้ากบให้พาว่ายน้ำไปฝั่งตรงข้าม การพยายามสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ผลสุดท้ายก็มักจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองให้เดือดร้อนไปด้วยนั่นเอง ดังเช่นสุภาษิตที่ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของหนูเจ้าเล่ห์กับกบโง่ ถ้าอยากฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งที่ Channel ฟังเพลินแห่งนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ